วันนี้ถังเงินโอ้แม่นะคะถังเงินจะไปเปลี่ยนเฟือกก่อนกำหนดครับแม่ โอ้ bye bye นะอ้าอ้า bye bye
ถังเงินเป็นไรไม่รู้ ลงจากรถแล้วก็มอง แล้วก็ขู่อะไรไม่รู้ตั้งแต่ตอนก่อนเข้ามาแล้วอะทำเสียงขู่อะแต่ไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ย แล้วก็มองซ้ายมองขวาดูดิแล้วเมื่อกี้ก็ทำเสียงขู่แต่ตอนนี้ไม่ขู่ละ
มามามาอุ้มเอง แปลว่ามันแข็งแรงนั่นเนี่ย
ไม่ใช่ขู่ใส่อะไรไม่รู้ เนี่ย มองหาอะไรลูกหึมองหาอะไร เป็นไรลูก
เขาลื่นลื่นนะคุณหมอ
ใช่ค่ะเขาเลียแต่งตัวไม่ได้เนาะค่ะข้างเนี้ยมันเป็นปกติค่ะอ่ะอ่ะ
อืม ลื่นเดี๋ยวหน่อยดูสิ
อันเนี้ยก็คือครบเดือนแล้วเนาะก็ไม่ต้องใส่แล้ว
นั่นแหละ
จริงๆเราครบเดือนถึงวันอาทิตย์ใช่ไหม
อ่า
ดิวเราคือวันอาทิตย์เนาะ
อ่า
ทีเนี้ยก็ถ้าเรื่องก็ต้อง
นี่เขาแข็งแรงก็อยากจะเดินเต็มทีแล้วแต่งตัวใหญ่
อ่ะ อันนี้คือกินยามาใช่ไหม
เขากินตอนเก้าโมงอะค่ะ
กินแล้วค่ะ
อ่าพี่หญิงเราเอาวางข้างล่างให้หมอดูดิเดินไหม
อ่ะ
แต่ถ้ากินยาจะไม่
อันนี้
ตัวเขา
ค่อยเดินแล้วไง
คือที่ย้อยๆคือมัน
ลื่นนะ ตัวเขาลื่นนะ
มันไม่ได้ใช้งานเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวเขาลื่น
เดินไม่ได้หรอกเพราะว่าเขากินยามา
อืม
อ๋อ
เขาจะทรงตัวไม่ได้
ลูก
เหมือนเหมือนกินเหมือนนะเดี๋ยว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 หักซ้ำค่ะอย่าให้เดินค่ะ
โอ้ยลูก
เขากินยาใช่เขาจะนอนอยู่แล้วอ่ะ
เพราะว่า ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเขากินยามามันจะมีอาการของยาอยู่แล้วค่ะ
เพราะ เขาง่วง
เพราะนั้นอ่ะ ก็อย่าให้เดินค่ะช่วงเนี้ยช่วงที่กินยาห้ามเดินนะคะ
อันนี้
ถ้าเดินเดี๋ยวมันจะเปาะได้
นั่นนั่นเขาขู่เลยเห็นไหมเขาขู่เลย
ใช่
โอ้เป็นไรลูก
เดินได้
ขนเขาก็ลื่น
เป็นไรอ่ะขู่ตั้งแต่ตอนจะเข้ามาแล้ว
เขาง่วงเขาอดหงุดหงิดแหม
ใช่ เขาคงโดนคลายกล้ามเนื้อจากยาเขาก็จะมีอาการค่ะ
อืม
อ่า เสร็จแล้วไม่ต้องพันแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆใช้ขา เดี๋ยวเขาจะค่อยๆปรับตัวเหมือนการผ่าตัดเนาะ
มันคงจะค่อยๆขยับ
ใช่
ดูดูเอาเอาได้เดินบ้างโอ้ขารีบอะลูก โอ้ยมามามาเดี๋ยวพาไปอ๋ออ๋ออ๋ออืมอืม
เดี๋ยวมันอย่างนั้นแหละก็เหมือนคนนะคน
ไม่ไม่ ลงน้ำหนักเยอะ
มันไม่ค่อยได้เดินต้องมีอะไรมัดไว้มันขาก็ถึง
อืมอืมเอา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 พยุงพยุง
ก็
พยุงพยุงโอ้โอ้
ค่อยๆพยุงเขาหน่อย
โอ้ต้องก็ต้องพยุงไงก็หมอบอกว่า ก็คงต้องดูแลมันแบบเนี้ย แต่ว่าแค่มันไม่ได้ใส่เฝือกแล้วแต่ก็ต้องดูแลแบบว่า
แล้วเขาก็จะค่อยๆเอาขาลงมันก็จะดีขึ้นเอง
ต้อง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 พยายามดูแลเขาแบบ ก็ต้องอยู่บ้านตลอดอะไม่ให้มันโดดขึ้นโต๊ะอะแม่
เออ
ถ้ามันโดดได้แล้วมันจะแย่ ก็คือถังเงินถอดเฝือกแล้ว
กินมาตั้งแต่
แขนเขาก็จะรีบ หมอให้ลองถอดถอดก็ก็
รีบกินรีบ
ก็จะเป็นแบบนี้นะอะอะมามา
เขาบอกถ้ามันหายเสียมันจะเดินเอง
อ่า เดินเดินได้แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ
แต่มันจะผิดรูปไปตลอดชีวิต
ใช่ก็ผิดลูกตลอดชีวิตไง อัปเดตถังเงินให้พี่ๆดูก่อนนะคะ
ห้ามเดินตอนกินยา
อ่าให้ลองเขาได้เดินหน่อยให้เขาได้เดินผ่านไม่เครียดหน่อยอ๋ออ๋ออ๋อลูกเอาพยุงพยุงพยุงโอ้โอ้พยุงพยุงเดี๋ยวตัดขนเท้าให้จะได้ไม่ จะได้ไม่ลื่นอะเขาอยากเดินไปชมวิวเขาอยากเดินชมวิวถังเงินอยากชมวิวคะพี่พี่เขาจะขาผิดรูปไปตลอดกาลแต่เขาก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ เพราะว่าบ้านเราจะรักที่สุดแหมเขาจะชมวิวนะ ถอดเฟือกแล้วครับ ก็ต้องดูแลตลอดแบบว่ามีคนอยู่บ้านตลอดเพราะว่าถังเงิน ถังเงินเป็นแมวที่มึนและดื้ออ้าวได้เลียขาข้างนี้แล้ว ถังเงินเป็นแมวที่มึนและดื้อ ถ้าโดดขึ้นโต๊ะ ปกติโดดขึ้นโต๊ะกินยากันชักโดดขึ้นโต๊ะก็ไม่มีแรงอยู่แล้ว ก็ตกลงมาอยู่แล้ว ก็จะตกลงมาแบบว่า แต่หัวไม่เคยฟาดเท่าไหร่นะ
ขามันก็จะหาย
ถ้าขา
ด้วยตัวเอง
ถ้าตกลงมาเดี๋ยวมันจะหักอะเขาอยากเข้าบ้านเขาเขาอยากเข้าบ้านเขาบ่อยเขาปกติไม่ให้เข้าบ้านมานานละล่าสุดให้เข้าไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเผลอเลียเผลออะไรเขาก็จะ ต้องอยู่ในสายตาตลอด เพราะว่าเนี่ยเขาได้เลียแผลเขาแล้ว ถ้าเขาตกลงมาซ้ำอีกมันก็ไม่ดีใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่ต้องมานั่งประคบประหงมเฟือกแค่นั้นเอง แต่ก็ต้องอยู่ตลอด
หลบทางเขาสิ
กลางคืนก็จะให้เขานอนด้วย วันนี้แม่บอกถังเงินขู่แม่ด้วยถังเงินไม่เคยขู่เลยถังเงินปวดฉี่ปวดขี้หรือเปล่า นี่นะคะพี่พี่ขู่ว่าถังเงินขู่แม่ถังเงินขู่แม่
สรุปว่ามันอึมันอึไหม
เออแล้วสองก้อนถังเงินขู่ถังเงินปวดเอือเปล่า
ใช่ มันอึ
หูแรงจ้ะ
ปกติปวดก็ไม่ขู่พามาอะไรเนี่ย นี่นะคะเขาก็ได้เลียแขนของเขาแล้วเขาไม่ได้เลียมานานเขาเครียดนะ
ตาลึกๆกันรักรักมองหา
โอ้พี่พี่ๆคะถังเงินถอดเฟือกแล้วนะอันนี้อัปเดตอาการถังเงินนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะ ไปถอดเฟือกก่อนกำหนดหมอเลยให้ถอดซะเลย แต่ก็ไม่เป็นไร หมออยู่ใกล้แค่นี้
ยังไงก็ต้องเหาะอยู่แล้ว
ก็ดูแลตลอดเวลาอยู่แล้วที่บ้านก็จะผัดกัน โอเค